ศูนย์ราชการนนทบุรี
อุ้ยยาวมากเอาไปสี
สี
กีกี
สีอี
กีกี
สี
ปวดหัวเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ POV รายการที่จะนำทุกท่านนะครับ เข้ามาสำรวจเรื่องต่างๆ ในสังคม ผ่านมุมมองของผมอาจารย์ดรตฤณห์โพธิ์รักษา นักอาชญาวิทยาครับ
และแนนซี่ค่ะ Happy Nancy นักท่องเที่ยวเชิงนักอนุรักษ์ dive master สุดสวยสู้ซ่าซับซาฮู้ฮู้วิว
<laughs> โอเค ซึ่งอันนี้ก็เป็นเบรกเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อเกมว่า
อะไรนะ
Guess
Guess what I นะ
What I'm saying
Guess what I'm saying
ซึ่งเป็นเกมใบ้คำครับ คนหนึ่งจะใบ้คำพูดออกมา ซึ่งจะเป็นธีมต่างๆ ที่เพื่อนๆ คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากให้เราพูดคำศัพท์ธีมไหน และอีกคนหนึ่งก็จะใส่หูฟังครับ ไม่ได้ยินอะไรเลย เปิดเพลงดังๆ แล้วก็ต้องทายให้ได้ว่าคำนั้นคือคำว่าอะไร อยากรู้แล้วใช่ไหมไปเริ่ม
อ๋อโอเค นี่คือโหมดรถไฟฟ้า 5 4 3 2 โพนิมิต
ภูวินบี
โพนิมิต
ภูลิปปี
โพนิมิต
โพนิมิตโพนิมิต
วุฒากาศ
อุสาหะ
วุ
วุ
ทา
วุสา
ทา
วุชา
ทา
วุทาวุฒากาศ
กา พิพิธภัณฑ์
ปิตภัณฑ์พันธ์
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
กองทัพอากาศ
กองทัพอากาศ
มันเก่งอ่ะ แยกคอปอ
ฮะ
แยกคอปอ
แยกมากมอกมอ
คอ
โค
คอ
โพ
คอ
คอ
ปอ
คอพอ
ปอ
คอพบ
คอปอ
คอพบ
แยก แยกคอ
แยกคอ
พอ
แยกคอมอ
คอ
แยกอะไรวะ
แยกอะไรวะ แยกคอปอ
แยกคอปอ
มันคือแยกไหนไม่รู้ สนามชัย
สยามใคร
สนามชัย
สยามชัย
สนาม
สนามชัย
ชัย เพชรเกษม 48
เบ็ด 20 บาท
เพชรเกษม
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 48
ศรีสมาน
48
ยีทำไม
4
4
18
48เพชรเกษม48
กระทรวงสาธารณ
หลังสวน
กระทรวง
อาสวน
กระทรวง
ลาสวน
กระ กระ
ลา
กระ
ขา
กระ
ลา
กระ
อีลา ลีลา
กระ
ยา
กระทรวง
หลังสวน
กระทรวง
ลักสวด
กระทรวง
แหล่ซวย
กระ
หลา
ข้ามไหมผ่านไหม บ้านทับช้าง
บางกำสา
บ้าน
บาท
บ้านถูกแล้วบ้าน
พัด
บ้าน
บาท
บ้าน
มาด
บ้าน
บัส
บ้าน
บ้าน
ทับช้าง
บ้านทำลาย
ทับช้าง
บ้านทับช้าง
ศูนย์ราชการนนทบุรี
อุ้ยยาวมากเอาไป
ศูนย์
ศูนย์
ราชการ
ศูนย์หน้าด้าน
ศูนย์ราชการ
ศูนย์กลางช้าง
ราชการ
ศูนย์รัด
ราชการ
ศูนย์ดัด
ราชการ
ดัด ศูนย์ชัด
ราชการ ศูนย์
ครับพยางค์ที่สองยังไม่ได้ศูนย์อะไร รัด
ราชการ
ล้าน
ราชการ
ยาก
ศูนย์ราชการนนทบุรี
ศูนย์รักษานนทบุรี
ศูนย์ราชการ
ศูนย์กัดศาสตร์
ศูนย์ราชการ
ศูนย์รักษา
ศูนย์ราชการ
ศูนย์ลากศาสตร์
ศูนย์ราชการ
ศูนย์อากาศ ศูนย์อะไรวะ
ศูนย์ราชการราช
อย่าข้าม
หมดแล้ว เอาให้ได้ศูนย์ราชการศูนย์ราชการ
ศูนย์อาจารย์
ศูนย์ราชการ
ศูนย์รักษาการ
ราชการ
ศูนย์ล้างจาน
ศูนย์ราชการ
ศูนย์รักสัตว์ ศูนย์ยาก
ศูนย์ราชการ ศูนย์ราชการ
พอยอมแพ้
ศูนย์ราชการ
พอ ต่อไปถึงตาเราแล้วนะครับเราทีนี้เราจะดูกันว่าเขาจะอ่านปากเราออกไหมเราคิดว่าเราเป็นคนพูดชัด
นี่เริ่มแล้วเหรอ
รามอินทรา40
รามอินทรา40
เคยไป
ก็มองไงมองตามปาก
อ๋อโอเคศูนย์ไอทีลาดพร้าว
ศูนย์รัตติกาลาดพร้าว
ศูนย์ไอที
ศูนย์ลันลี
ศูนย์ไอ
ศูนย์ราชบุรี
ศูนย์ไอที
ศูนย์อารี
ศูนย์ไอทีลาดพร้าว
ศูนย์ ลาดพร้าว
ศูนย์ไอที
ศูนย์นาคี
ศูนย์ไอที
ศูนย์หลายที
ศูนย์ไอที
ศูนย์หลายที
ศูนย์ไอทีลาดพร้าว
ศูนย์อัคคี
สีกีทา
สามีตีตา
สีกีทา
คีรีตีตา
สีสี
สี
กีกี
สีอี
กีกี
สี
สีกีทา
สีลินยา
สี
สี
กี
ดี
กี
สีฮี
กี
สี
กี
สีฮี
กี กีกี กี สีกีทา
สีฮียา
สีกี
คี
กี
ไม่ท่าด้วยดิ สี อะไรอ่ะ
กีข้ามไหม
อ่ะข้าม
ราชปารภ
รา
ราช
ช
ปา
ปาลบ
เออ
นี่แหละนี่แหละที่เคยนั่ง
สะพานพระนั่งเกล้า สะพาน
สะพาน
สะพานพระ
พระ
นั่ง
รัก
เกล้า
เรา มีเหรอ สะพาน
พระนั่งเกล้า
เก้า
พระ
สะพานพระนั่งเก้า
แยก ติวานนท์
แยก
ติ
ฮีโอ้ยไม่มีหรอกแยก
ติ
ติ
วา
แยกติวานนท์
ภาษีเจริญ
ภาษีเจริญ
โหมาเก่งเว้ย บางพลัด
พระ
บาง
บะ
บาง
พระบะ
บางพลัด บางพลัด บางพลัด
พระประหลัดขิก
บางพลัด
พระประหลัด
บาง
พระ
บางบางบาง
ผ้า
บาง
ผา
บาง บาง
ผา
บาง
ผา
บางพลัด ท้อ บาง
เหงื่อกูแตกแล้วเนี่ย
บางพลัด
บ
บาง บาง
บาง
พลัด
บางขัน
บางพลัด
บางพลัด
แยกนนทบุรีหนึ่ง แยก
แยกนนทบุรีหนึ่ง เอ้ยกูเก่งว่ะ
บางยี่ขัน
ภาษีใจ
บางยี่ขัน
Oh my god พา
บาง
บาง
ยี่
ยี่
ขัน
บางยี่ขัน
หมดแล้ว โอ้ย
คือเพลงอะนะแต่
คือสถานีเยอะมาก งงมาก
เหงื่อออกเลยอ่ะทุกคน
อันเนี้ยที่เธอไม่ได้สักทีอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่
สีกีทันไหนเธอลองพูดใหม่ดิ
สี
สี
กี กีกี
อ๋อแล้วนายก็ไปพูดคำว่า
สีกีทาง
แค่
เฮ้ยเหนื่อยมากปวดหัวเลยอ่ะ
โอเคค่ะสำหรับใครที่ชมมาถึงตอนนี้แล้วขอบคุณมากค่ะ
เหนื่อยมากก็ธีมวันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายใหม่นะครับที่อาจจะไม่ใช่ชื่อที่เราคุ้นเคยกันอย่างสยามอะไรเงี้ยอันนี้อันเก่าไปแล้ว
เมื่อก่อนรู้แค่อ่อนนุชทองหล่อเอกมัย
นั่นแหละแล้วมีสะพานควายสนามเป้าแต่อันเนี้ยคือสถานีใหม่หมดเลยคราวนี้ก็ให้เด็กรุ่นใหม่ Gen Z ก็ได้เรียนรู้เส้นทางไปส่วนเรา Gen X Gen Y ก็ <laughs> ขอลาไปก่อนเด้อลาไปก่อนครับ
เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ